ครับกิจกรรมที่ศูนย์วิจัยสุขภาพกรุงเทพจะทำในช่วงนี้นะครับ ประการแรกเลยคือเราไม่ทำคนเดียวหาเพื่อนนะครับสิ่งแรกเลยเนี่ยก็ศึกษาความรู้ตรงนี้จาก กองสุขศึกษาของกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็นำความรู้ตรงนี้เข้ามาแล้วเราก็หาเพื่อนอีกนะครับก็คือทั้งใน BDMS เองแล้วก็นอก BDMS ด้วยที่จะมาทำด้วยกันนะครับกิจกรรมที่เราจะทำเนี่ยก็ไม่พ้นอย่างที่ได้เรียนไปก่อนนะครับ Health Literacy เป็นเรื่องทักษะเราก็ต้องสร้างทักษะแต่ว่าก่อนที่จะพาคนมาสร้างทักษะเนี่ยเราต้องกระจายความรู้ก่อนนะครับงั้นกิจกรรมแรกเลยคือสิ่งที่ท่านกำลังดูอยู่ตอนนี้คือการแนะนำว่า health literacy เนี่ยคืออะไรองค์ประกอบเป็นยังไงรายละเอียดต่างๆเป็นยังไงเราก็สร้างเป็นชุดให้ความรู้อันนี้ขึ้นมานะครับเรากระจายความรู้อันนี้ให้ทั้งคนใน BDMS และคนทั่วไปได้ทราบเรามาทำด้วยกันผมอยากใช้คำว่ารณรงค์นะครับเป็นการรณรงค์ให้ พวกเราตัวเราและคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีความรอบรู้ด้านสุขภาพมากขึ้นนะครับก็คือการกระจายความรู้อันนี้เป็นขั้นตอนที่1นะครับขั้นตอนที่2เราสร้างทักษะหรือ ความสามารถต่างๆเหล่านี้เราจะมีการจัดอบรมครับอย่างที่เรียนให้ทราบเราเชิญวิทยากรจากภายนอกและเชิญวิทยากรจากภายในมาช่วยกันจัดอบรมให้คนมีความรู้มีทักษะเรื่องนี้มากขึ้นและอันที่3เราต้องการที่จะสร้างแรงจูงใจซึ่งตรงนี้แหละที่อยากจะเรียนเชิญพวกท่านนะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาช่วยกันนะครับสร้างแรงจูงใจเพราะสิ่งนี้เราสร้างเองไม่ได้ในฝ่ายเดียวต้องช่วยกันหลายๆฝ่ายนะครับ ในเรื่องของการ ไม่ว่าจะเป็นการกระจายความรู้การสร้างทักษะแล้วก็ช่วยกันสร้างแรงจูงใจเนี่ยเราตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับว่าจะให้บุคลากรใน BDMS ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ดูแลคนไข้เป็นกลุ่มที่สนับสนุนการดูแลคนไข้จนกระทั่งถึงคนไข้เองหรือประชาชนทั่วไปด้วยคิดเผื่อประชาชนทั่วไปนะครับได้มีความรอบรู้ด้านสุขภาพมากขึ้นมี health literacy ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายของเราในปีนี้ก็คือ 1 กลุ่มพนักงานนะครับที่ดูแลคนไข้มีโอกาสที่จะสร้าง ส่งต่อความรู้ต่างๆมีทักษะที่ดีนะครับเป็นกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2สำหรับบุคลากรที่ไม่ได้ดูคนไข้เป็นกลุ่มที่กลุ่มสนับสนุนกลุ่มอื่นๆต่างๆเนี่ยก็จะคล้ายประชาชนทั่วไปนะครับที่มีญาติพี่น้องสามารถที่จะนำเอาทักษะที่ตนเองได้รับเนี่ยไปส่งต่อไปสร้างเสริมทักษะไปเผื่อแผ่ความรู้ให้คนรอบข้างทั้งญาติพี่น้องเพื่อนฝูงได้นะครับแล้วทางที่เรียนให้ทราบกลุ่มที่ 3 ประชาชนทั่วไปอันนี้เป็นกลุ่มที่อยู่นอกโรงพยาบาลละเราคิดว่าจะทำคู่ขนานไปเลยทั้งภายในโรงพยาบาลภายนอกโรงพยาบาลคู่กันไปนะครับเพื่อให้เกิด health literacy ที่ดี เราไม่ลืมนะครับว่าจากการสำรวจที่กองศึกษาทำมาแล้วเนี่ยเรามีประชากรไทยอีกครึ่งหนึ่งที่เราจะต้องช่วยกันสร้าง health literacy ขึ้นมาให้ดีขึ้นนะครับสำหรับรายละเอียดกิจกรรมในกลุ่มที่เราใช้คำว่าที่ดูคนไข้นะครับ กลุ่มที่ทำงานทางด้าน clinical service เนี่ยเราจะเรียกว่าติดอาวุธให้เขานะครับทำให้เขามีความสามารถมากขึ้น เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยเมื่อมี health literacy แล้วเนี่ยเขามีงานหลักในการที่จะให้ความรู้กับคนไข้หรือผู้รับบริการนะครับเราอยากจะเสริมสิ่งที่เป็นกลไกสำคัญมากเลยที่จะช่วยประชากรหรือช่วยคนไทยคนที่รับบริการเนี่ยคือการ พัฒนาประสิทธิภาพของกระบวนการที่ผมอยากใช้คำว่า health education process กระบวนการการให้ความรู้กับผู้รับบริการนะครับ ตรงนี้เรียกใช้คำว่ากระบวนการเนี่ยเพราะว่าในนั้นจะประกอบด้วยกระบวนการคิด การเตรียมการสร้างสื่อที่จะให้ความรู้กับผู้รับบริการ จนกระทั่งถึงการใช้สื่อเหล่านั้น และประเมินผลฟังเสียงกลับมาด้วยว่าหลังจากที่ใช้สื่อต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ย ทำตามกระบวนการที่พัฒนาขึ้นมาแล้วเนี่ยการที่คนไข้จะได้รับความรู้ แล้วคนไข้สามารถเพิ่มทักษะของตัวเอง ในการที่จะดูแลตัวเอง เข้าใจเรื่องต่างๆ เข้าใจปัญหาสุขภาพตัวเอง เตรียมตัวในการรับบริการต่างๆ ได้ดีเพียงไรนะครับ อันนี้เราเน้นตรงนี้มากๆ เราก็คิดว่าเมื่อทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นได้ และ พนักงานของเราที่ดูแลคนไข้เนี่ยส่วนใหญ่หรือทุกคนมีทักษะทางด้าน health literacy สามารถที่จะพัฒนาความรู้ที่เขามีอยู่เนี่ยไปสู่การที่จะสร้างการปฏิบัติเสริมความรู้ให้กับผู้รับบริการ เมื่อนั้นองค์กรของเรา BDMS ก็จะเป็นองค์กรที่มีความรอบรู้ด้านสุขภาพนะครับ เป็น health literate organization นะครับ และไม่ลืมสำหรับประชาชนที่อยู่ข้างนอกโรงพยาบาลนะครับ เราก็จะทำแบบเดียวกัน แต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นผู้นำชุมชนและอาจจะเป็นผู้นำชุมชนทางด้านสุขภาพ ผู้นำกลุ่ม หรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้เราได้ไปติดต่อกับชุมชนข้างนอกโรงพยาบาลนะครับ ก็จะไปศึกษาข้อมูลพื้นฐานชุมชนก่อน อันนี้เราได้พบกับผู้นำชุมชนบางท่านแล้ว เราก็จะตั้งกลุ่มคนที่จะรักสุขภาพ แล้วก็จะเป็นคนที่เป็นคนกลางในการที่จะ ติดตามเรื่องพวกนี้ต่อเนื่องกันไป แล้วคุยกันกันในชุมชน แล้วก็สัญญากับเขาบอกว่างานนี้ไม่ใช่เข้ามาครั้งสองครั้ง เอามานะเนี่ยมากันหลายปี โครงการขั้นที่1เนี่ยเราตั้งเอาไว้ 3 ปีนะครับ ถามว่าสู้กันไหมสู้เราก็จะไปทำด้วยกัน ในชุมชนเราคิดไว้ 3 ปี ใน BDMS เองเราก็คิดไว้ 3 ปีนะครับ ไม่ใช่ 3 ปีจบ 3 ปีคือ 3 ปีที่เริ่มต้น แล้วหลังจากนี้เราจะมีกระบวนการที่จะพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ท่านที่ได้ทราบเรื่องนี้ได้เห็นและเห็นว่าเป็นความสำคัญ เป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ มาร่วมมือกันครับ สร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพให้กับพนักงาน BDMS ให้กับคนภายใน ให้กับผู้นำชุมชนให้กับคนภายนอกนะครับมีอีกครึ่งประเทศที่เราจะต้องช่วยกันสร้างมันนี้ขึ้นมาแล้วประเทศไทยก็จะได้เป็นประเทศที่มีผู้ที่มีความรอบรู้ด้านสุขภาพซึ่งผลก็คือสุขภาพของคนไทยก็จะดีขึ้นครับ